อัปเดตใหม่โซนฟรีสไตล์เพิ่มปืนใหม่มีปืนอะไรบ้างและจุดวาร์ปใหม่จุดใหม่มีเอาไว้ทำอะไรกันแน่ และห้องลับบนฟ้าความลับที่ จี เอ็ม ไม่ได้บอกถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผม
ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และที่สำคัญคืออย่าลืมกดปุ่มติดตาม แล้วกดปุ่มกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber แล้วเราก็อยู่กับ Garena Free Fire นะครับซึ่งวันนี้พี่โก้จะพาทุกคนไปดูโซนฟรีสไตล์ใหม่มีอะไรใหม่บ้างไปดูกันเลยครับเอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับตัวละครใหม่นี่นะสวอนะครับซึ่งพี่โก้เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมก่อนหน้านี้และโซนฟรีสไตล์ใหม่นะฮะนี่มีปืนใหม่มาเพียบนะครับแต่วันนี้เรายังไม่รีวิวเพราะว่าเราเจอสิ่งแปลกๆนะครับผมอ่าสิ่งแปลกๆในโซนฟรีสไตล์นะฮะซึ่งไอ้ปืนใหม่อันเนี้ยพี่โก้รีวิวไปแล้วแต่ว่าปืนไรเฟิลยังไม่ได้รีวิวเลยนะฮะอ่าปืนไฟเนี่ยรีวิวไปแล้วนะนะครับผมอ่าใครที่ยังไม่ดูก็นะฮะย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับแต่ที่พี่โก้สนใจคือนี่ฮะจุดสีฟ้าๆตรงนี้นะฮะมันคือพื้นที่ของอะไรเดี๋ยวเราลองวาร์ปเข้าไปดูแล้วกันนะอ้าวพอเข้ามาปุ๊บมันมีปุ่มเริ่มยิงจับเวลานะครับอ๋อ
Okay.
แบบซ้อมยิงเหมือนเหมือนจะเป็นการจับเวลาในการซ้อมยิงนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าพี่โก้ลองยิงดูแล้วกันนะยิงหัวติดไปหนึ่งทีนะครับอันนี้เป็นปืนใหม่นะครับแต่ว่าพี่โก้ยังไม่ได้รีวิวแบบละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพาราฟาวนะอ่านะครับเดี๋ยวลองยิงดูที่เป้าก่อนอ่านะครับเฮ้ยแล้วถ้าเราออกจากโซนตรงนี้อ่ามันจะยังจับเวลาให้ไหมออกมายังจับเวลาให้นะครับผมอ่าด้านบนเห็นไหมนะครับที่นับเวลาขาวๆอยู่เดี๋ยวยิงต่อไปแล้วกันนะครับมันจะเป็นยังไงเมื่อหมดเวลาเดี๋ยวลองดูนะครับเฮ้ยมันมีคะแนนอยู่ด้วยนะด้านบนสังเกตไหมทุกคนอ่ามีคะแนนอยู่ด้วยนะฮะ เอาละครับผมยิงไปเรื่อยๆใกล้หมดเวลาแล้วอ่าสรุปผลของการฝึกนะครับผมและมีให้ออกลองอีกครั้งด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูโซนอื่นๆกันบ้างนะครับโซนฟรีสไตล์มีอะไรใหม่อ่าเข้าไปเฮ้ย มันเหมือนมีอะไรเขียวๆวาร์ปใหม่เฮ้ยเดี๋ยวใครขึ้นไปยืนอยู่บนนั้น เฮ้ยขึ้นไปได้ยังไงอะ ฮะ โอ้พี่โก้ว่าจะไปรีวิวจุดวาร์ปซะก่อนนะแต่เจออะไรบางอย่างนะครับมีคนขึ้นมาอยู่ <laughs> ด้านบนได้ ดูนั่นแล้วก็ลงมาหรือว่ามันจะเป็นห้องลับหรือว่าห้องอวกาศอะไร เฮ้ย ขึ้นไปยังไงวะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูสองคนนี้ดีกว่า เพราะว่าเขาเป็นคนขึ้นไปเมื่อกี้นะฮะ มันเหมือนจะเป็นห้องบนดาดฟ้าหรือเปล่า ที่ จี เอ็ม ทำมาใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราลองดูดีกว่านะ เออ โห โคตรเท่เลย โคตรจ้าบ เดี๋ยวลองดูว่าสองคนนี้ขึ้นด้วยได้ไหม นะฮะ แล้วมีรถใหม่มาด้วยนะ รถอันนี้มันเหมือนแบบรถกบซิ่งอ่ะ อ่า นะฮะ เมื่อก่อนเคยมีในโหมดรถซิ่งมานะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ เอาเฮ้ย โอ้โห รถติดจรวดได้ แล้วขึ้นไป เฮ้ย ยืนได้ด้านบนนะครับ เหมือนแบบมันมีห้องอยู่ห้องนึงอ่ะ เออ เป็นห้องอะไรไม่รู้ เอ้า ลงมาแล้วนะฮะ เฮ้ย เหมือนจะเป็นห้องอวกาศหรืออะไรสักอย่างนะครับ เป็นห้องลับในโซนฟรีสไตล์นะครับผม โอ้ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูบ้างนะ ขอยืมรถหน่อยนะเพื่อน <laughs> อยากขึ้นไปนะครับ อยากเข้าไปดูว่าข้างในมันเป็นอะไรนะฮะ และที่สำคัญรถนี้นะครับผมมีตรงมีแต่ให้บีบกันด้วยนะ หนวกหูแน่นอนนะฮะ งานนี้บอกเลยใครอยู่โหมดซ้อมนะฮะ เอาละครับ ลองดูปุ๊บ เอาไม่เห็นมีอะไรเลย เมื่อกี้เขา คือเขาพุ่งเข้าไปได้ไงวะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราเอารถไปคืนให้เขาดีกว่านะ เอามาขึ้นรถผม อ่ะขึ้นขึ้น แล้วขึ้นให้ดูใหม่หน่อย เอาเอานั่งไปด้วย เอาโอ้โห คนหลังไม่ยอมลงอ่ะ อยากไปด้วยห้องลับ อืม เอาแล้วพาไปไหนนะ โอ้โห พาไปไหนวะหนุ่ม โอ้โบกมือเลยนะครับ <laughs> เอาไปแล้ว เอาโอ้ ใช่สองคนนี้หรือเปล่า ผมลองหลายครั้งมากนะครับ ไม่ได้ผลนะครับ เอาเป็นว่าให้พ่อหนุ่มคนนี้เป็นคนพาผมไปดีกว่า <laughs> เอาเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เดี๋ยว รถมันตีลังกาได้ไงวะ งงเลย ไป พ่อหนุ่มพาไปหน่อย เอาพาไปไหนอะ อยากไปห้องลับเนี่ย พาไปไหน เดี๋ยว เฮ้ย เขาจะพาผมไปไหนเนี่ย เดี๋ยวรอดูก่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห หลุดออกมานอกนี้ได้ด้วย โอ้โห เจ๋งว่ะ รถนี้นะฮะ อ่า ขึ้นไปเลย อ๋อ เขาจะพาไปผมไปทัวร์ทะเลนะฮะ รู้ได้ไงวะเนี่ยว่าผมหาความลับในโซนฟรีสไตล์อยู่ เออ โอ้ พาไปทัวร์เฉยนะ เดี๋ยวถ้าผมยืมรถจากพี่เขาได้นะครับผม <laughs> เดี๋ยวขอเอาไปรีวิวหน่อยนะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาพาผมไปที่ไหนต่อ ไปแล้ว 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 อ่า เขาพามาตรงนี้ อะไรยังไง อ๋อ เหมือนจะมาโดดตรงนี้หรือเปล่า มีอะไรอยู่อีกหรือเปล่าตรงนี้ โดด อ่าโดดลงอ่าเขาโดดลงด้วยไหมโดดลง <laughs> เขาจะบอกว่าเพื่อนโดดลงทำไมนะโอเคเขาพาไปไหนต่อวะ พาไปไหนต่อเรานั่งตามอย่างเดียวนะครับเฮ้ยโอ้ซิ่งขึ้นมาบนนี้ได้ว่ะทุกคน แล้วพามาเฮ้ย เหมือนมีอะไรกั้นอยู่เมื่อกี้อ๋อเขาพาเรามาหารถนะครับผมอีกคันโอ้ขอบใจมากเพื่อนว่าจะเอาไปเทสอยู่พอดีเลยนะ <laughs> โอ้ตรงนี้มันเหมือนแบบมีห้องลับอยู่อีกแล้วนะครับผมกั้นอยู่เมื่อกี้นะฮะเออพ่อหนุ่มคนนี้รู้นี่หว่าว่าใช้ยังไงโน่นขับรถไปแล้ว เขาน่าจะพาไปนะครับผมพาไปเอ้า หลุดจากรถเฉยเวรกรรม อืมไปเอาใหม่นะครับผมฝึกฝนวิชานะครับผม รอบนี้นะครับลองดูขึ้นได้ไหมปึ๊บ เฮ้ยเอ้ยมันเหมือนไปชนกับอะไรตรงนั้นน่ะมันเหมือนมีห้องลับอยู่ตรงนั้นน่ะท่านผู้ชมนะตรงนี้ก็มีวาร์ปอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเรายังไม่รีวิวนะ <laughs> ผมต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าตรงเนี้ยมันมีอะไรอยู่เป็นแท่นหรือว่าเป็นห้องอะไรอยู่นี่กดพุ่งไปโอ้ชนต้นมะพร้าวเอาอีกทีครับผมรอบนี้มาเป็นคู่ไม่รู้ใครสอนด้วยขึ้นไป โอ้ยังไม่ได้นะครับเรายังไม่ยักความพยายามไปมาอีกที เฮ้ยนี่ไง โอ้ บนนี้แบบว่ามันมีห้องลับอยู่จริงๆนะครับ โอ้ยืนได้แล้วนะฮะ มันมีห้องใหญ่อยู่บนนี้นะครับแต่ว่าเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับผมไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไรกันแน่นะฮะ <laughs> เห็นไหมนะฮะผมยืนด้านบนได้เลยนะครับผมโอ้อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยต้องให้ทุกคนมาสืบดูแล้วนะครับผมคิดว่าเป็นห้องอะไรลองคอมเมนต์กันดูนะครับผมเนี่ยนะฮะสามารถวิ่งได้ตกลงมาได้เลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไรนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับตอนอัปเดตเข้ามาเอาละครับต่อไปเป็นกิจกรรมแจกรางวัลจากคลิปที่แล้วพี่โก้ขอไป ห้าพัน ไลค์ตอนนี้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวพี่โก้จะแจกรางวัลให้ห้าร้อยเพชรกับคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับโดยจะสุ่มนะครับหาผู้โชคดีนะครับและผู้โชคดีวันนี้ก็คือณดานะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าณดานะครับกดแชร์ลงใน Facebook นะครับผมจริงหรือเปล่านะฮะ เฮ้ยนี่ไงกดแชร์คลิปล่าสุดนะครับผมนี่นะฮะใน Facebook เป็นสาธารณะนะครับถูกต้องตามกติกานะครับกติกานะครับผมง่ายๆคือกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook เป็นสาธารณะนะครับกดปุ่มติดตามช่องพี่โก้กดปุ่มกระดิ่งเปิดเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมดและอย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในเกมและชื่อใน Facebook ไว้ด้วยนะครับพี่โก้จะเอา ไอ ดี ของน้องผู้โชคดีมาเติมนะฮะเพชรให้ห้าร้อยเพชรนะครับแบบฟรีๆเลยผ่านเว็บกาลีน่าเติมเกมแท้นะครับนี่ครับผมเอาไปเลยนะฮะ ห้าร้อย เพชรนะครับ ยินดีด้วยสำหรับน้องผู้โชคดีนะครับ อย่าลืมทำตามกติกานะครับ เพียงแค่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดปุ่มติดตามนะครับ กดปุ่มกระดิ่ง เปิดเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมด และอย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในเกม และชื่อใน Facebook ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับผม หากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ให้พี่โก้มารีวิวอีกรอบหน้านะครับ ความลับในโซนฟรีสไตล์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์พี่โก้ กดปุ่มติดตาม กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พี่โก้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย